ณ ปราสาทแห่งหนึ่ง มีครอบครัวหนึ่ง ซึ่งเป็นราชากับราชินี คนแรกเอลซ่า คนที่สองไลอาน่า คนที่สามแอนนา และคนที่สี่อเล็กซ่า ครอบครัวในวังนี้อยู่กันอย่างมีความสุข เออกี้เอิกเอิกเออกี้เอิกเอิก โอ๊ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย ยังมืดค่ำอยู่เลยอะ ตึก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 
จ้าเอลซ่า
สวัสดีจ้า อาบน้ำหรือยังล่ะเธอน่ะ
อาบแล้วจ้า
ฉันยังไม่ทันได้อาบเลยอ่ะ <laughs> แล้วฉันไปอาบก่อนนะ
จ้า
อาบน้ำดูก่อนดีกว่า อืม น้ำก็อุ่นใช้ได้นะฮึบอาบเสร็จแล้ว
เอาเอลซ่าเธออาบน้ำเสร็จแล้วเหรอจ้า
ใช่จ้ะเสร็จแล้ว ไปแต่งหน้ากันไหม
โอ้ ไปสิจ้า
เดี๋ยวไปฉันไปปลุกน้องๆก่อนนะ
ค่ะ
เด็กๆ ตื่นได้แล้วจ้า
ต่อไปตาตาพี่เตย
เอ้ยยังง่วงอยู่เลยค่ะพี่เอลซ่า ใช่งับผมก็ยังง่วงอยู่เลยครับ งั้นก็นอนต่อไปนะ เดี๋ยวพี่จะแต่งหน้าก่อนพอดีมีงานเต้นรำ ว้าวค่ะ งั้นหนูงั้นหนูขอนอนก่อนต่อนะคะ ได้จ้า
เอออเล็กซ่าจ้าตื่นได้แล้วจ้า เออพี่พี่อันนาจ้า หนูยังง่วงอยู่เลยงั้นก็นอนต่อป่ะ
แต่งหน้าก่อนเรา นี่คนรับใช้ช่วยหยิบให้ฉันหน่อยได้ไหมเครื่องสำอางน่ะ ได้เพคะ ไปทาลิปสติกนะเพคะ อีกไอเนอร์ ต่อไปทาตา เสร็จเรียบร้อยเพคะ ใส่ตุ้มหูหน่อยเพคะ เอียงหน่อยนะเพคะ อึ๊บ เอ้ยมองไม่ค่อยเห็นเลย อึ๊บ ใส่เข้า อีใส่คะ อีกข้างนึงนะคะเพคะ อึ๊บ เอ้ย ยากเย็นจังเลย อึ๊บ เออเสร็จแล้วเพคะ เท่านี้ข้าก็สวยแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าข้าต้องเปลี่ยนชุด ฮิฮิ เปลี่ยนชุดดีกว่าเรา โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อย ข้าสวยใช่ไหมล่ะ ดูสิ ผมอะไรสวยหมดเลย ฮ่าฮ่าฮ่านี่ไปเที่ยวดีกว่า ดูสิสปะกระเป๋าฉันได้ใหม่ด้วยนะสีชมพูหวานแหววเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ไปหาอันนาดีกว่า ตึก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 อันนาจ๊ะอันนา เออวันนี้ไปเที่ยวไหม
เออไปจ้านี่นะจ้าเดี๋ยวฉันอาบน้ำอยู่จ้า
อ๋อจ้าจ้างั้นฉันรอนะ
จ้า
ไหนจะต้องนั่งรออันนาอีกเสียเวลาจริงๆเลย แต่ยังไงเขาก็เป็นน้องเรา เราต้องนั่งรอน้องก่อน เอ๊ะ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 เดี๋ยวนะ นั่น ใครน่ะ นี่เจ้าเป็นใคร อ๋ออ๋ออ๋อพี่โทษทีนะน้องสาว พี่ลืมไปว่าน้องเป็นน้องเล็กสุดของ ราชวงศ์จักรีนี้น่ะ พี่ขอโทษนะ งั้นนอนต่อไปนะ เออ ฉันลืมบอกไปค่ะ ว่าใน วังของฉันน่ะ มีห้องตั้ง เออตั้งห้าห้องนะคะ ถ้ารวมห้องฉันกับ ถ้ารวมห้องฉันอีกก็เป็นหกห้องค่ะ งั้นเราไปดูห้องฉันกันเลยนะคะ แรกเป็นห้องนั่งเล่นค่ะเล็กง่ายเป็นห้องรับแขกนะคะ นี่มีทีวี มีโต๊ะกาแฟนั่งเล่น มีห้องอาหารด้วยค่ะ แล้วก็มีห้องดนตรี มีอะไรหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ห้องโปรดของฉันเลยคือห้องนั่งเล่นนี่เอง ดูสิคะสวยมากเลย ฉันว่าเราไปงานกันได้แล้วนะ
ไปจ้ะเรียบร้อยแล้วจ้ะ
เออไลอาน่า พี่ไปก่อนนะจ๊ะ ค่ะ รีบกลับมานะคะ จ้า
เอออาริซ่าพี่ไปก่อนนะ ค่ะ พี่อันนา
งั้นเราสองคนก็ไปกันเถอะ
ไปเถอะ
งั้นเรากลับกันดีกว่าเนาะ
ใช่จ้ะ
งั้นพวกเราขอลากันไปเท่านี้ ขอบคุณค่ะ